สวัสดีครับผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับหากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็มาสายหน่อยนะครับเนื่องจากข้อมูลเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ข้อมูลแต่ละเรื่องที่ผมนำมาเล่าในวันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจริงๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้จะชอบและถูกใจกันนะครับผมมาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้นะครับด้วยบทสัมภาษณ์ล่าสุดของสเตฟาน บายเซติชที่ได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ทางการของทีมลิเวอร์พูลไว้นะครับเรื่องที่1นะครับบายเซติชเปิดเผยว่าปีซีซั่นนี้เป็นไปด้วยดีเลยนะครับแม้จะแตกต่างจากยุคคล็อปอย่างเห็นได้ชัดก็ตามนะครับตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลมีหัวหน้าโค้ชคนใหม่มีกิจวัตรรูปแบบใหม่นะครับและมีเจ้าหน้าที่ใหม่เข้ามานี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยนะครับที่ได้มาทัวร์อเมริการ่วมกับทีมลิเวอร์พูลนะครับเขาจึงรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าฤดูกาลใหม่นี้นะครับจะมีอะไรใหม่เกิดขึ้นบ้างนะครับเป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะครับที่ได้มาปีซีซั่นกันที่อเมริกานะครับเรื่องที่2นะครับบายเซติชยอมรับว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับอาจเป็นปีที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้นะครับทั้งทางด้านร่างกายและด้านจิตใจนะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ผ่านมันมาได้นะครับทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับทั้งทางร่างกายและจิตใจนะครับตอนนี้เขากำลังตั้งตารอที่จะกลับมาลงสนามอย่างต่อเนื่องและสนุกกับฟุตบอลอีกครั้งอยู่นะครับผมเรื่องที่3นะครับบายเซติชพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับช่วงที่เขารักษาอาการบาดเจ็บว่าการทำได้แค่นั่งดูเพื่อนร่วมทีมลงแข่งอยู่ข้างสนามเท่านั้นอยากลงเล่นแต่ก็ทำไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆนะครับส่วนตอนซ้อมนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกันนะครับเพราะทำได้แค่ซ้อมเดี่ยวคนเดียวเท่านั้นนะครับและบางครั้งก็ฝึกซ้อมอยู่ในโรงยิมเพียงคนเดียวนะครับช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับจึงเป็นช่วงเวลาที่ยากมากนะครับแต่ก็อย่างที่เขาได้พูดไปแล้วนะครับอย่างน้อยประสบการณ์ในตอนนั้นก็ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนะครับเรื่องที่3นะครับไบเซติชยอมรับว่าการไม่ได้ลงเล่นมานานนะครับทำให้เขานั้นยังจับจังหวะการเล่นของตัวเองยังไม่ค่อยได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาก็เริ่มสัมผัสได้ว่าปีซีซั่นนี้เขาเริ่มจับจังหวะการเล่นของตัวเองได้แล้วนะครับและหวังว่ามันจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เรื่องที่5นะครับภารกิจหลักที่สล็อตสั่งให้บายเซติชทำในช่วง pre-season นี้มีอยู่ด้วยกัน 2 ภารกิจนะครับภารกิจที่ 1 ก็คือฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับและภารกิจที่2นะครับก็คือของการเรียนรู้และปรับจังหวะการเล่นให้เหมาะสมกับระบบและสไตล์การเล่นที่สล็อตต้องการให้ได้นะครับทุกครั้งที่มีโอกาสลงสนามเขาจึงพยายามทำให้ดีที่สุดและทำงานอย่างหนักนะครับเรื่องที่6นะครับบายเซติชยืนยันว่าเขาพร้อมนะครับที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆที่สล็อตสอนเสมอถ้าให้พูดตามตรงนะครับตอนนี้เขารู้สึกว่าร่างกายของนักเตะลิเวอร์พูลกำลังทำงานกันอย่างหนักนะครับหลังจากต้องฝึกซ้อมกันหลาย session แต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็เข้าใจว่าการฝึกซ้อมต่างๆเหล่านั้นจะทำให้นักเตะลิเวอร์พูลนั้นดีขึ้นนะครับเรื่องที่7นะครับบายเซติชหวังว่าลิเวอร์พูลจะชนะอาร์เซนอลและแมนยูได้ในช่วงทัวร์ pre-season ที่อเมริกานะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของสเตฟานบายเซติชครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเอเลียตกันนะครับหลังล่าสุดเอเลียตก็ได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อคุณภาพอย่าง BBC เอาไว้นะครับเรื่องที่1นะครับเอเลียตพูดถึงปรัชญาการเล่นฟุตบอลของสล็อตนั้นแตกต่างจากปรัชญาการเล่นฟุตบอลแบบ Heavy Metal ของเยอร์เกนคล็อปตรงที่เขาคิดว่าปรัชญาการเล่นฟุตบอลของสล็อตนั้นนะครับดูสง่างามมากนะครับเป็นสไตล์ดัตช์ชัดเจนซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับส่วนตัวแล้วเขามองว่าสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลยุคสล็อตนั้นแตกต่างจากสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลยุคคล็อปมากนะครับตอนนี้ทีมลิเวอร์พูลจะเน้นไปที่การครองบอลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเรื่องที่2นะครับเอเลียตให้ข้อมูลที่น่าสนใจและน่าจับตามองว่าตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลนะครับกำลังพยายามเล่นกันด้วยรูปแบบบางอย่างอยู่นะครับซึ่งนักเตะในทีมนะครับต่างพากันฮือฮากับรูปแบบการเล่นรูปแบบนี้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลตื่นเต้นมากนะครับที่จะได้นำรูปแบบการเล่นนี้ไปใช้จริงในสนามแข่งนะครับเรื่องที่3นะครับเอเลียตมองว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นแค่การเริ่มต้นใหม่เท่านั้นนะครับสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนมันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลเลยนะครับแต่แค่รู้สึกตื่นเต้นเท่านั้นนะครับเขานะครับคิดว่าจนถึงตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลเรียนรู้กันได้อย่างรวดเร็วมากนะครับถ้าพูดตรงๆนะครับเขาคิดว่าทุกคนก็ได้เห็นกันไปแล้วในเกมล่าสุดว่ามีบางช่วงเวลาในสนามที่นักเตะลิเวอร์พูลเล่นกันได้อย่างลื่นไหลเนี่ยกันอย่างเป็นอิสระนะครับ ตอนนี้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลนะครับแค่ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่สล็อตสอน ตอนนี้ยังเป็นแค่ช่วง pre-season นะครับและได้ลงเล่นกันไปแค่ 2 เกมเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับแม้ทุกอย่างจะไม่ได้เป็นไปตามแผนในทันทีก็ตามนะครับเรื่องที่4นะครับเอเลียตหวังว่าตัวเขานั้นจะถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในอนาคตนะครับซึ่งเขานะครับหวังไว้ว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับแต่เขาก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับการทำงานและผลงานของเขาในสนาม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเขาเองนะครับที่ต้องทำงานหนักทั้งในสนามซ้อมและในสนามแข่งนะครับที่ผ่านมาเขาจึงไม่อยากโทษใครทั้งนั้นนะครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเอเลียตก็มองว่าทุกอย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเขาเองนะครับแต่ตอนนี้เขานะครับก็แค่อยากทำความเข้าใจรูปแบบการเล่นใหม่ของสล็อตให้เร็วที่สุดเท่านั้นนะครับซึ่งจนถึงตอนนี้เขาคิดว่าตัวเองนั้นก็ทำได้ดีเลยนะครับเขาจึงแค่ต้องเดินหน้าต่อไปและสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้นะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเอเลียตครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางเจมส์เพียสนะครับล่าสุดนะครับเจมส์เพียสนักข่าวสายหงส์คนที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับก็มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษกับบิลลี่โฮแกน CEO ของทีมลิเวอร์พูลเป็นการส่วนตัวนะครับซึ่งทางบิลลี่โฮแกนนะครับก็ได้ ออกมานะครับพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจไว้หลายเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1นะครับบิลลี่โฮแกนยืนยันว่าเจ้าของทีมและเขานะครับไม่เชื่อและไม่สนับสนุนให้ทีมให้พรีเมียร์ลีกนะครับจัดการแข่งขันนอกทวีปนะครับลิเวอร์พูลไม่สนับสนุนแนวคิดนี้นะครับเรื่องที่2นะครับบิลลี่โฮแกนยืนยันว่าแม้ว่าเขานะครับจะเป็น CEO ของลิเวอร์พูลนะครับแต่เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจด้านฟุตบอลนะครับเขาก็แค่ทำงานอย่างใกล้ชิดกับริชาร์ดฮิลและสล็อตเท่านั้นนะครับที่ผ่านมาเขาคุยกับริชาร์ดฮิลและสล็อตบ่อยมากนะครับเขาเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลสามารถรับมือกับการจากไปของคล็อปได้นะครับเรื่องที่3นะครับบิลลี่โฮแกนเชื่อว่าสโมสรลิเวอร์พูลพัฒนาขึ้นมากนะครับตั้งแต่ FSG เข้ามาซื้อลิเวอร์พูลเมื่อปี 2010 นะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของสโมสรนะครับอย่างสนามฝึกซ้อมทีมชายและสนามฝึกซ้อมทีมหญิงนะครับเขารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่สโมสรลิเวอร์พูลพัฒนาขึ้นไปด้วยดีนะครับและเยอร์เกนคล็อปก็ได้พาทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จตลอด 9 ปีที่คล็อปคุมทีมนะครับตอนนี้เขาจึงรู้สึกตื่นเต้นนะครับกับการเข้าสู่ยุคใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเรื่องที่4นะครับบิลลี่โฮแกนนะครับขอบคุณเยอร์เกนคล็อปนะครับที่แจ้งเรื่องลาออกล่วงหน้านะครับให้ทุกคนได้รับรู้ก่อนจบฤดูกาลนะครับเพราะทำให้สโมสรลิเวอร์พูล มีเวลาเตรียมการนะครับหาตัวแทนที่เหมาะสมได้ทันท่วงที ซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็คิดว่าโครงสร้างการบริหารของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเข้าที่เข้าทางนะครับและเหมาะสมกับการเข้าสู่ยุคใหม่แล้วนะครับพร้อมแล้วที่เข้าสู่ยุคใหม่นะครับเรื่องที่5นะครับบิลลี่โฮแกนย้ำว่าทุกการตัดสินใจเรื่องฟุตบอลที่เกิดขึ้นกับสโมสรลิเวอร์พูลไม่ได้ตัดสินใจเพียงคนเดียวแต่อย่างใดนะครับแม้กระทั่งยุคคล็อปนะครับก็ตามนะครับแต่เป็นการตัดสินใจร่วมกันหลายคนระหว่างผู้จัดการทีมหรือหัวหน้าโค้ชผอ.กีฬาและบุคคลสำคัญคนอื่นๆในสโมสรเสมอนะครับเรื่องที่6นะครับบิลลี่โฮแกนนะครับชี้แจงว่าโครงสร้างบริหารองค์กรใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นแตกต่างจากเดิมนะครับแค่ตรงที่ริชาร์ดฮิลล์ผอ.กีฬาคนใหม่และไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับ CEO ฟุตบอลของ FSG ต้องรับผิดชอบและมีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับโครงสร้างบริหารที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ได้เปลี่ยนกลยุทธ์ในการบริหารสโมสรลิเวอร์พูลของ FSG นะครับ FSG ยังคงบริหารทีมลิเวอร์พูลให้เป็นองค์กรที่ยั่งยืนยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับและมั่นใจว่าพร้อมที่จะลงแข่งเพื่อคว้าแชมป์ให้ได้ทุกปีเหมือนเดิมนะครับเรื่องที่7นะครับบิลลี่โฮแกนยืนยันว่างานของเขานะครับก็คือการโฟกัสที่ทีมลิเวอร์พูลเป็นหลักนะครับส่วนเรื่องที่ FSG จะซื้อสโมสรฟุตบอลเพิ่มเติมนั้นเขาไม่สามารถชี้ชัดได้ว่า FSG นั้นจะซื้อสโมสรจากประเทศไหนนะครับแต่ FSG จะ พิจารณาซื้อเป็นกรณีกรณีไปนะครับการซื้อสโมสรฟุตบอลใหม่นะครับจะไม่ส่งผลกระทบด้านลบต่อทีมลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับเพราะแต่ละทีมนะครับจะดำเนินการและบริหารด้วยตัวเองในเรื่องของการเงินและกระบวนการตัดสินใจนะครับไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับแต่จะมีความเกี่ยวข้องกันก็ตรงที่มีการแบ่งปันข้อมูลด้านธุรกิจและข้อมูลด้านปฏิบัติการร่วมกันนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากนะครับผม เรื่องที่8นะครับบิลลี่โฮแกนนะครับเปิดเผยว่าณตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลไม่มีแผนนะครับที่จะเพิ่มที่นั่งในสนามแอนฟิลด์อีกแล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะครับสนามแอนฟิลด์ของทีมลิเวอร์พูลจะจุผู้ชมได้มากสูงสุดที่ 61,000 ที่นั่งนะครับผมเรื่องที่9นะครับบิลลี่โฮแกนเปิดเผยเหตุผลที่ลิเวอร์พูลโหวตคัดค้านไม่สนับสนุนข้อเสนอทีมแอสตันวิลล่าและทีมคริสตัลพาเลซที่เสนอให้เพิ่มวงเงินขาดทุนของกฎ PSR เพิ่มขึ้นจาก 105 ล้านปอนด์ขึ้นไปอีกนั้นก็เป็นเพราะ 3 เหตุผลด้วยกันนะครับเหตุผลที่ 1 ก็เป็นเพราะลิเวอร์พูลมองว่ากฎ PSR หรือกฎอย่าขาดทุนเกินกว่า 105 ล้านปอนด์ในช่วง 3 ฤดูกาลนั้นนะครับเป็นกฎที่ไม่มีความจำเป็นต้องทำการเปลี่ยนแปลงกฎแต่อย่างใดนะครับเหตุผลที่2นะครับก็เป็นเพราะลิเวอร์พูลมองว่าสโมสรฟุตบอลควรบริหารงานอย่างยั่งยืนไม่ใช่ขาดทุนนะครับและเหตุผลที่3นะครับก็เป็นเพราะว่าลิเวอร์พูลมองว่ากฎ PSR นั้นสอดคล้องกับกฎของยูฟ่าอยู่แล้วนะครับด้วยเหตุผลเหล่านี้นี่เองครับจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลโหวตคัดค้านนะครับการเพิ่มวงเงิน ขาดทุนนะครับของกฎ PSR ที่ทางทีมแอสตันวิลล่าและคริสตัลพาเลซได้เสนอไว้นะครับเรื่องที่ 10นะครับบิลลี่โฮแกนยืนยันว่ากฎการเงินนะครับต่างๆที่ควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายเงินของสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่มีอยู่ในตอนนี้นั้นเป็นกฎการเงินที่ดีอยู่แล้วนะครับลิเวอร์พูลนะครับสนับสนุนให้มีกฎการเงินมาควบคุมทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับและไม่ควรเปลี่ยนแปลงกฎการเงินเพื่อช่วยเหลือบางทีมนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเจมส์เพียร์สนะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทางบิลลี่โฮแกน CEO ของลิเวอร์พูลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลในวันนี้ไว้ 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่1นะครับโรมาโน่เปิดเผยผ่านทางคลิปของเขาว่าเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับแอนโทนี กอร์ดอนเกือบได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วนะครับหลังนิวคาสเซิลยอมไฟเขียวนะครับปล่อยกอร์ดอนออกจากทีมได้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะไม่สามารถตกลงปากเปล่ากันได้ซึ่งการเจรจากันในเดือนมิถุนายนครั้งนั้นเป็นการเจรจากันแบบพูดคุยกันเท่านั้นนะครับไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับอย่างไรก็ตามนะครับณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงสนใจกอร์ดอนมากเหมือนเดิมนะครับกอร์ดอนเป็นผู้เล่นที่ทางลิเวอร์พูลให้คะแนนไว้สูงและชอบจริงๆนะครับและเป็นอันดับต้นๆนะครับของรายชื่อนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องการในตอนนี้ซึ่งโรมาโน่นะครับอยากให้ทุกคนมาเฝ้ารอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเอายังไงกับกอร์ดอนต่อนะครับหลังนิวคาสเซิลต้องการเก็บกอร์ดอนไว้กับทีมและมีเพียงข้อเสนอที่ราคาสูงมากเท่านั้นนิวคาสเซิลถึงจะยอมให้ไฟเขียวนะครับขายกอร์ดอนให้อีกครั้งนะครับผม เรื่องที่2นะครับโรมาโน่ออกมาเปิดเผยผ่านทาง Cross Offside ว่าอย่างที่เขานะครับได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเทรนต์ อาร์โนลด์และจูดเบลลิงแฮมแค่เป็นเพื่อนกันนะครับไม่ได้มีความหมายอะไรในแง่ของการซื้อขายนักเตะเลยนะครับจูดและเทรนต์นะครับแค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นหลังใช้เวลาช่วง pre-season นี้ด้วยกันนะครับด้วยการไปเที่ยวและทานอาหารร่วมกันนะครับนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องเทรนต์และจูดในเวลานี้นะครับทีมเรอัลมาดริดจับตาดูสถานการณ์ของเทรนต์มานานแล้วนะครับตั้งแต่เขานะครับรายงานข่าวเรื่องนี้ไปตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับและสถานการณ์นะครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ